หลังจากตั้งชื่อและกดเลือกตัวละครแล้ว ผมก็คล้ายถูกส่งตัวมาลอยค้างอยู่กลางท้องฟ้าสีคราม มันไม่มีอะไรเลยนอกจากก้อนเมฆที่อยู่ใต้เท้าและเหนือหัวของผม ตอนนี้ผมอยู่ในชุดเสื้อยืดสีชมพูกับกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินที่ดูรวมๆแล้วคล้ายชุดนอนยังดีที่มีรองเท้าแตะให้แต่ดันเป็นสีชมพู เอาเถอะตัวละครเขา set up มาแบบนี้ ถ้าถามว่าทำไมเลือกเพศหญิงก็เพราะแค่อยากรู้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกันยังไง ตอนที่ผมกำลังจับแล้วบีบหน้าอกตัวเองเล่นอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเสียงของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลังของผม สวัสดีค่ะคุณอเล็กซานดรา ถึงเสียงนี้จะไพเราะเอามากๆทว่าเมื่อครู่ผมกำลังเล่นพิเรนอยู่ จึงตกใจสะดุ้งตัวหยงอย่างที่คนแอบทำความผิดอยู่แล้วมีคนมาจับได้ ชี้ยอ ผมสบถออกไปด้วยความตกใจส่วนคนที่ชื่ออเล็กซานดราก็คือชื่อของตัวละครหญิงผมที่จะเล่นเป็นแม่ค้าเผ่ามนุษย์นั่นเอง ขอโทษนะคะที่ทำให้ตกใจ เจ้าของเสียงสดใสแสนไพเราะราวกระดิ่งแก้วจากสวงสวรรค์ที่กำลังพูดคุยอยู่กับผมไม่ใช่ใครอื่น เธอคือ NPC หลักประจำเกมและเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การผจญภัยของเนื้อเรื่องหลักในเกมนี้ ผมที่ได้เห็นรูปลักษณ์ในเวอร์ชั่นใหม่ของเธอ ผมก็ร้อง OMG รัวๆในใจไม่ได้เพราะเธอสวยมากสวยอย่างนางฟ้าก็ไม่ผิดเลย เพราะแท้จริงแล้วเธอคือ NPC เผ่าเทพนั่นเอง ถ้าถามว่าเธอสวยขนาดไหนก็คงบรรยายไม่หมด แต่เอาเป็นว่าเป็นหญิงสาวที่ดูอายุไม่เกิน 20 ผมสีบรอนซ์ทองสว่างดูพลิ้วไหวเมื่อต้องสายลม ผมของเธอยาวไปถึงกลางแผ่นหลังส่วนที่โดดเด่นคงเป็นปีกใหญ่คู่หนึ่งที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ที่กำลังกางออกกระพืออย่างเชื่องช้า กับรัศมีวงแหวนเหนือหัวที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งแสดงถึงฐานันดรชั้นสูงของเธอได้ ซึ่งในเวลานี้เธอยังสวมใส่ชุดเดรสสีฟ้าครามประดับด้วยอัญมณีสีเดียวกัน เธอจึงสวยสง่าอย่างหาที่เปรียบ ฉันชื่อไททานะคะคุณอเล็กซานดราไม่ต้องประหลาดใจไป ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในโลกความฝัน ซึ่งเป็นช่องว่างรอยต่อของโลกทั้งสอง ต้องขอโทษด้วยที่ฉันพาคุณมาที่นี่ เพราะโลกที่ฉันอยู่ต้องการความช่วยเหลือของคุณ หากคุณตกลงฉันจะพาไปยังโลกของฉันแต่คุณต้องระลึกไว้ด้วยนะคะว่ามันมีความเสี่ยงและอันตรายรอคุณอยู่ ฉันจะไม่บังคับคุณสามารถเลือกเส้นทางได้ ด้วยน้ำเสียงและอารมณ์ท่าทางของเธอ บอกได้เลยว่าถ้าปฏิเสธก็เรียกได้ว่าใจร้ายมาก มันยากที่จะรู้สึกอยากปฏิเสธเธอคนนี้จริงๆ ไม่พบกันนานเลยนะไททา ผมที่ลืมตัวกล่าวออกไปตามตรง คะ แล้วปฏิกิริยาของไททาก็ประหลาดใจออกมา อ๋อเปล่าเปล่าพอดีเราเคยเจอเทอมาก่อนในอีกมิติหนึ่งเป็นฝันครั้งอื่นนะ ผมก็พยายามแถไป เป็นเช่นนี้นี่เองแสดงว่าไททาที่คุณพบอาจจะเป็นอีกเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของฉันเอง เพราะแท้จริงแล้วในเวลานี้ร่างกายแท้จริงของฉันกำลังนอนหลับสงบอยู่ในโลกความเป็นจริง ซึ่งประโยคนี้ของเธอมันเตือนให้ผมพอจะจำเค้าโครงเรื่องหลักความเป็นมาของเนื้อหาเกมได้บ้าง ก่อนที่เธอจะเป็นเช่นนี้เธอได้ใช้พลังของเธอปกป้องเพื่อนร่วมปาร์ตี้เอาไว้ จนจิตใจของเธอแตกสลายกลายเป็นเศษชิ้นส่วนสีรุ้ง ซึ่งมันกระจายไปทั่วโลกและมิติต่างๆ โอเคเรายินดีช่วยเหลือ ผมไม่อยากเสียเวลาเลยตอบรับหญิงสาวทันที จากนั้นได้เกิดรัศมีวงเวทขึ้นรอบร่างกายของผม มันคือเวทมิติเคลื่อนย้ายหรือเรียกว่าเวท teleport พริบตาต่อมาผมก็คล้ายมาอยู่ในอาคารหนึ่งที่ไฟกระพริบติดติดดับดับพร้อมกับเสียงสัญญาณเตือนภัยอีกทั้งยังมีเสียงตามสายกำลังสั่งการกำลังพล พอมองซ้ายมองขวาก็เห็นว่ากำลังอยู่ในห้องควบคุมหนึ่ง ซึ่งเหมือนพวกเขากำลังเผชิญกับสงครามหรือการต่อสู้อะไรบางอย่าง แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วเลยเข้าใจเนื้อหาของสิ่งที่ผมกำลังพบเจออยู่โดยไม่ยากเย็น ในเวลานี้ผมกำลังเข้าสู่โลกของเกมในช่วงเกิดสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์หนึ่งคือมนุษย์กับอีกหนึ่งคือเผ่าจักรกล ในสงครามครั้งนี้โลกมนุษย์ได้รับการสูญเสียอย่างมาก มีหลายเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในโลกใบนี้ได้ล้มตายหรือสูญพันธุ์ไปเลยก็มี แต่ในที่สุดโลกก็รอดพ้นไปได้จากการช่วยเหลือของพันธมิตรจากเผ่าเทพและเผ่ามาร จนสามารถขับไล่เผ่าจักรกลออกไปจากโลกใบนี้ได้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจึงวิ่งไปยังทางออกตัวอาคารทันที โดยมีไททาบินตามมาด้วยความสนใจ เพราะผมแทบไม่พูดอะไรกับเธอเลย แต่ผมกลับเข้าใจสถานการณ์เหล่านี้ได้ทันที มันจึงกลายเป็นว่าผมได้สร้างความสนใจเป็นพิเศษต่อ NPC หลักคนนี้เข้าให้แล้ว เมื่อผมออกจากห้องควบคุมมาได้สักพักก็พบกับทางตัน เพราะเบื้องหน้ามีกำแพงไฟที่ลุกโชนอยู่ ซึ่งกินพื้นที่หลายสิบเมตรมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดินผ่านไปได้ แต่นี่คืออีเวนต์หลักเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือพวกเราจำต้องผ่านเส้นทางนี้ไป ซึ่งหมายความว่าผมวิ่งมาถูกทางแล้วนั่นเอง คุณอเล็กซานดราคะใช้สิ่งนี้ค่ะถึงจะผ่านเส้นทางนี้ไปได้ ไททาส่งแหวนทองคำขาวที่มีไพลินสีน้ำเงินประดับมาให้ผมทันที ติ่ง โฮสได้รับมอบไอเทมแหวนเปลี่ยนร่างเป็นซาร่าแมนดราค่ะ แน่นอนว่าผมรู้อยู่ก่อนแล้วแต่ในเกมมันคือการกดใช้ไอเทมแต่ในโลกนี้ใช้อย่างไรนี่สิแต่รอไม่นานเสียงของผู้ให้แหวนวงนี้มาก็ไขข้อสงสัยผมก่อนแล้ว สวมใส่มันเลยค่ะแล้วพูดว่า แปลงร่าง ทว่าร่างแปลงจะคงอยู่แค่3 นาทีหรือจนกว่าคุณจะพูดว่า ยกเลิกการแปลงร่าง ค่ะ ไททากล่าว ไม่รอช้าผมสวมแหวนลงบนนิ้วชี้ซ้ายทันที จากแหวนวงที่ใหญ่กว่ามากมันก็หดขนาดลงให้พอดีกับนิ้วของผมแทบจะทันที เมื่อผมตะโกนออกไปว่าแปลงร่างทันใดนั้นร่างผมก็ปกคลุมไปด้วยเพลิงไฟสีน้ำเงิน ร่างของผมคล้ายจะใหญ่โตขึ้นมีเกล็ดและขนแปลกๆขึ้นรอบตัวอีกทั้งมีหางที่ยาวและกรงเล็บที่แหลมคม เวลานี้ผมอยู่ในรูปร่างของเผ่ากิ้งก่าไฟเผ่าหนึ่งของโลกใบนี้แล้ว ซึ่งเป็นเผ่าสีครามที่หาได้ยาก ติ่ง host อยู่ในสถานะพิเศษพลังกายความอดทนความเร็วพลังชีวิตเพิ่มขึ้นและทนทานธาตุไฟมากขึ้นค่ะ จากนั้นผมได้ทดลองเอามือไปอังกับเปลวไฟตรงหน้า ซึ่งในเวลานี้มันเพียงให้ความรู้สึกอุ่นเท่านั้น ไม่รอให้เสียเวลาผมเดินผ่านเข้ากองไฟไปทันที เมื่อเห็นว่าไฟพวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้ ก็วิ่งต่อไปทันทีทว่าเมื่อออกจากเปลวไฟมาได้ผมพบเข้ากับพวกทหารจักรกล3ตัวที่เข้ามาโจมตี โชคดีที่ผมรู้ก่อนแล้วว่าจะเจอพวกมัน เลยหลบและสวนกลับพวกมันได้แค่โจมตีไปทีเดียวพวกมันก็ล้มลงหมดสภาพไป อาจเพราะพลังขององค์การแปลงร่างหรืออีกฝ่ายอ่อนแอก็ช่าง เวลานี้ stream กำลังรายงานผมอยู่ว่า เลเวลผม up แล้ว กำจัดทหารลาดตระเวนจักรกล3ตัวสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์ 60 host level up เป็นเลเวล 3 ค่ะ จริงๆผม level up ตั้งแต่ล้มตัวแรกได้แล้ว แต่พอล้มตัวที่ 2 และ 3 สำเร็จผมจึง up level อีกรอบกลายเป็นเลเวล 3 นั่นเองจากนั้นพวกเราก็ถึงทางออกทว่าเมื่อออกมาได้พวกเรากลับพบว่าสงครามจบลงไปแล้วอีกทั้งแหวนที่ได้รับมาก็ยังหายไปเหมือนในเกมเวอร์ชั่นเดิม เพราะเหมือนในตอนที่พวกเราวิ่งผ่านทางออกมานั้นห้วงมิติเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เลยส่งพวกเรามาอีกหลายร้อยปีต่อมา ซึ่งสภาพแวดล้อมนั้นเหลือเพียงสิ่งก่อสร้างรกร้างเท่านั้น กับพืชที่เติบโตโดยไม่มีใครดูแลจัดการพวกมัน แต่ก่อนที่ผอมจะได้พูดหรือคิดอะไร ไททาก็พูดกับผมก่อนนะว่า ดูเหมือนนะว่ามิติเวลากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ตอนนี้ฉันจะส่งคุณไปในยุคปัจจุบันของฉันนะคะ หากช้ากว่านี้คุณอาจจะติดอยู่ในช่วงเวลานี้แทน แล้วพบกันค่ะ ไม่รอให้ผมตอบรับไททาก็ร่ายเวทมนต์ใส่ผมแล้ว พร้อมกันนั้นร่างกายเธอก็หายไปเช่นกันกับช่วงเวลาก่อนที่ผอมจะถูกเคลื่อนย้ายอีกรอบ พริบตาต่อมาผมกำลังยืนอยู่ในมุมมืดหนึ่งที่มืดสนิท มันเป็นตรอกเล็กๆที่มีบรรยากาศอึมครึมที่แห่งนี้ค่อนข้างมืดพออสมควรมีเพียงแสงจากหลอดไฟ เมื่อสังเกตพื้นที่รอบๆพบว่าผนังที่สร้างจากปูนและเหล็ก กับเพดานที่สูงเอามากๆผมอยู่ในสถานที่หนึ่งที่บรรยากาศคุ้นตาแต่ก็แตกต่างไปในเวลาเดียวกัน อาจเพราะจากภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกสู่ภาพรูปแบบเสมือนจริงก็เป็นได้ทำให้อะไรหลายอย่างต่างไปแต่ผมรู้สึกได้และจดจำได้ทันทีว่าเวลานี้ผมอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ ถึงสเกลพื้นที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมมากก็ตาม ที่สำคัญคือระยะสายตาของผมมีแถบเกจพลังชีวิตและแถบเมนูเกมตลอดจน minimap หรือแผนที่ขนาดเล็กหลบมุมมองสายตาอยู่ เพียงแค่ผมคิดถึงพวกมันมันก็จะถูกเปิดขึ้นมาเป็นหน้าต่างโฮโลแกรม เพื่อยืนยันผมจึงเปิดหน้าต่างแผนที่ขึ้นมา แน่นอนว่าเวลานี้แผนที่มีชื่อชัดเจนว่า ดาวทาวน์ซึ่งไม่ได้หมายถึงย่านการค้ากลางเมือง หากแต่เป็นเมืองที่อยู่ชั้นล่าง เพราะเหนือเพดานสูงนี้ขึ้นไปจะเป็นส่วนที่ถูกเรียกว่า Uptown นั่นเองแน่นอนว่าเป้าหมายการเปลี่ยนอาชีพพ่อค้าของผมนั้นอยู่ที่หอคอยอาชีพบน Uptown จากความทรงจำของผมเหมือนจะจำได้ว่า การจะเข้าสู่ Uptown ได้นั้นจำต้องมีบัตรผ่านเข้าเมืองก่อน ซึ่งมันน่าจะอยู่ในกล่องช่องเก็บของตัวละคร แต่เมื่อผมเปิดขึ้นผมพบว่าไม่มีอะไรเลยอยู่ในนั้น นอกจากอาวุธมีดเริ่มต้นหนึ่งเล่ม ด้วยที่จุดที่ผมยืนอยู่ค่อนข้างมืด เลยรู้สึกไม่โอเคเท่าไรเลยเดินไปนั่งตรงใต้เสาไฟหนึ่งที่มีม้านั่งอยู่ เพื่อที่ผมจะศึกษา interface ของเกมนี้ในรูปแบบเสมือนจริงก่อนนะว่าเหมือนหรือต่างจากเดิมอย่างไรบ้าง ใช้เวลาทำความเข้าใจเกือบ 5 นาทีก็พบว่ามันไม่ต่างจากเดิมเท่าไร เพียงแค่พวกมันถูกปรับให้ดูทันสมัยและใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นเอง ก่อนอื่นเลยถ้าผมจำรูปแบบการเล่นเกมนี้ไม่ผิด ผมจำต้องไปสมัครเป็นทหารอาสากับกองบัญชาการประจำทิศใดทิศหนึ่งในสี่ที่ตั้งอยู่ทางเข้าออกของทั้งสี่ทิศผมถึงจะได้รับบัตรผ่านเข้าตัวเมืองชั้นบนมา แต่ก่อนหน้านั้นผมขอเดินสำรวจพื้นที่รอบๆดาวเทาแห่งนี้ก่อนนะว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ถึงจะต่างไปจากเกมรูปแบบเดิมทว่าสิ่งปลูกสร้างหลักๆยังคงอยู่ดี เช่นโรงหนังทั้ง4โรงที่ตั้งอยู่ในกลางพื้นที่หรือตลาดร้านค้าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง หรือร้านสำคัญสำคัญต่างๆที่กระจายอยู่แต่ละด้านตลอดจนถึงเขตชุมชนชาวเมืองที่อยู่โดยรอบ ในช่วงที่ผมเล่นเกมนี้สมัยก่อนดูเหมือนในเมืองชั้นนี้ไม่มีอะไรมาก แต่ในรูปแบบโลกเสเมืองจริงนั้นมันต่างออกไป กล่าวได้ว่าขนาดเมืองจำนวนผู้คนและบ้านเรือนต่างๆโดยเฉพาะเขตชุมชนมีไม่ต่ำกว่าหลายพันหลังคาเรือน สมแล้วที่เมืองนี้คือเมืองศูนย์กลางของโลกในปัจจุบัน จนผมอยากเห็นแล้วว่าเมืองชั้นบนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร